3, 2, 1.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel นะคะ วันนี้เราจะพามาดูความน่ารักของน้องข้าวนึ่งข้าวผัดแล้วก็ข้าวต้มมัดกันนะคะ ไปดูกันเลย คลิปนี้เป็นการเล่นกันระหว่างข้าวต้มข้าวนึ่งแล้วก็ข้าวผัดนะคะ ตอนแรกๆก็หยอกกันอยู่ดีๆนะคะ เสร็จแล้วก็มารุมน้องข้าวผัดอยู่ตัวเดียวนะคะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยก็คือมีป๊าป๊าคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ถ้าสมมติว่าข้าวผัดโดนรุมมากเกินไป หรือโดนแกล้งมากเกินไปเนี่ยป๊าป๊าก็อุ้มข้าวผัดออกนะคะ ผู้ชมทุกคนนะคะไม่ต้องกลัวว่าข้าวผัดจะเป็นอันตรายนะคะ
ข้าวผัดนายเล่นอะไรนี่แน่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 มาเล่นกับเราเลย พี่ต้มมัดมาจัดการข้าวผัดกัน นี่แน่นะโอ๊ย อย่ามาลุมเรานะอย่ามาลุมเรานะเราสู้ตายนะถึงเราจะตัวเล็กที่สุดในคอกเราก็จะสู้พวกนายไม่มีถอยหรอกมาสิมาสิมาสิ โอ๊ยเหนื่อยขอนั่งตั้งหลักก่อนมามา ต้มมัดพี่ต้มมัดมาแกล้งเราได้ยังไง โอ๊ย เข้า นึ่งเดี๋ยวโอ๊ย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  โอ๊ย เราจะทำยังไงดีเราไม่มีพวกเลยทำไมข้าวนึ่งกับข้าวต้มต้องลุมน้องด้วย เราก็สู้นะสู้มาสิมาสิเอาสิเอาสิ โอ๊ย เรามาอยู่ใกล้ๆป๊าดีกว่าข้าวนึ่งนายเราไม่กลัวนายหรอกนะมาสิมาสิเราไม่กลัวนายหรอกเราอยู่ใกล้ป๊าแล้วนายกล้าก็เข้ามายังไงป๊าก็ช่วยเราอยู่แล้วมาสิมาสินายข้าวนึ่งข้าวนึ่ง เราไม่กลัวนายหรอกมามา พี่ต้มอย่านะอย่ามารังแกผัดนะอย่านะอย่าพี่ต้มพี่ต้ม ไม่ได้นะไม่ได้ ไม่กล้าละสิ
พอเด็กๆเล่นกันเสร็จเด็กๆก็มากินนมแม่มันนี่เหมือนเดิม แล้วรู้สึกว่าพี่ข้าวนึ่งกับข้าวต้มมัดก็จะได้กินนมก่อน ส่วนข้าวผัดก็รอรอแย่งไม่ได้เพราะตัวเล็กสุด ยังไงก็ ป๊าป๊าก็จับให้ข้าวผัดกินนมเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบคลิปนี้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ข้าวนึ่งข้าวผัดข้าวต้มด้วยนะคะ